สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูเบลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องรู้จักสระนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ต่อจาก อี พี แรกเรื่องรูปสระที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยคุณครูสุกัญญามาสาซ้าย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหมนั่นเองนะคะอย่าลืมนะลูกก่อนที่จะเปิดคลิปวิดีโอดูต่อไปให้นักเรียนเตรียมอะไรขึ้นมาคะ เหมือนเดิมนะลูกสมุดและดินสอขึ้นมาไว้จดบันทึกด้วยนะคะอ่ะทีนี้ อี พี ที่หนึ่งคุณครูสอนเรื่องรูปสระไปแล้วนะคะ อี พี ที่สองนี้คุณครูจะพามารู้จักกับเสียงสระในภาษาไทยทั้ง สามสิบสอง เสียงนั่นเองนะคะอ่ะเสียงสระในภาษาไทยทั้ง สามสิบสอง เสียงนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะเราจะมาทบทวนความรู้ตั้งแต่อนุบาลป หนึ่ง ป สอง กันนะคะอ่าเห็นภาพนี้แล้วคุ้นเคยไหมลูกอ่านี่คือ สามสิบสอง เสียงนะคะอ่ะไหนลองมาทบทวนไปพร้อมกันก่อนนะคะอ่ะอ่านไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะอ่ะอา อี อี อือ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ อาถ้าใครลืมไปแล้ว ให้ทบทวนการท่องจำใหม่นะลูกอ่ะงานวันนี้นะคะในคลิปวิดีโอนี้ ก็คือคุณครูจะให้นักเรียนท่องสระ สามสิบสอง เสียงนี้อัดเป็นวิดีโอนะลูก อัดเป็นวิดีโอส่งงานคุณครูนะคะ การท่องจำเวลาที่คุณครูให้นักเรียนสอบท่องนะคะ ก็คือการไม่ให้ดูในสมุดในหนังสือนะลูก คือให้เราจำให้ได้นะคะ การสอบท่องคือการไม่ให้ดูนะคะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้งานก็คือสอบท่องนะคะลูก สอบท่องเสียงสระ สามสิบสอง เสียง ถ้าใครที่จำได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะลูก ใครที่จำได้ที่ยังท่องได้อยู่อะอาอีอีอืออืออูอูเอเอแอแอโอโอออก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยนะคะ สามารถส่งงานครูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่จำไม่ได้นะลูก ให้ไปท่องเป็นการบ้าน จนกว่าจะจำได้นะคะ แล้วก็สอบท่องอัดคลิปวิดีโอส่งงานคุณครูนะคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อเสียงสระมี สามสิบสอง เสียงอ่าเราทบทวนกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ อ่าสระสามสิบสองเสียงที่เราท่องกันไปเมื่อสักครู่นะคะลูกเขาจะแบ่งเป็นสระเดี่ยวสระประสมและสระที่มีเสียงเหมือน พยัญชนะท้ายเป็นตัวสะกดหรือ อาจจะเรียกว่าเป็น สระเกินก็ได้นะคะอ่าทีนี้คลิปนี้ อี พี ที่สองเราจะมารู้จักกับสระเดี่ยวกันก่อน สระเดี่ยวคืออะไร สระเดี่ยวก็คือเสียงสระที่เป็นเสียงแท้นะลูกที่เราเปล่งเสียงออกมาแล้วเราเปล่งเสียงออกมายังไงก็จะเป็นเสียงนั้นเสียงเดียวเป็นเสียงเขาเสียงเดียวเลยไม่มีเสียงอื่นมาผสมเจือปนนะคะ ทีนี้สระเดี่ยวนะลูกเขาจะมีสิบแปดตัวนะคะจากสามสิบสองเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสระเดี่ยวสิบแปดเสียงนะคะแต่ว่าสิบแปดเสียงเนี่ยเขาก็จะแบ่งเสียงออกเป็นเสียงสั้นและเสียงยาวอีกแบ่งจากอะไรแบ่งจากเวลาเราพูดเนี่ยแหละลูกเวลาที่เราออกเสียงออกมาเนี่ย ตัวเขานั้น มีเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะคะอ่ะสระเสียงสั้นเขาจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารัศสระนะคะส่วนสระเสียงยาวเขาก็จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทีฆสระนั่นเองนะคะถ้านักเรียนไปเจอในข้อสอบ เอ็น ที นะอย่าบอกว่าไม่รู้จักนะลูกรัศสระกับทีฆสระเนี่ยครูเบลสอนแล้วนะคะรัศสระก็คือสระเสียงสั้นทีฆสระก็คือสระเสียงยาวอ่าทีนี้ วิธีการสังเกตสังเกตเวลาเราออกเสียงสระตัวนั้นนะลูกเช่น อะ อาเสียงอะกับเสียงอาเสียงไหนสั้นเสียงไหนยาวคะ เสียงอะสั้นเสียงอายาวถูกไหมอ่ะไปดูบรรทัดที่สองต่อไปข้างล่าง อี อี สังเกตเวลานักเรียนเปล่งเสียงแล้วก็ใช้ลมในการออกเสียงนะลูกอีอี นักเรียนใช้ลม สระอีกับสระอีเนี่ยใช้ลมในการออกเสียงอะไรสั้นยาวกว่ากันคะ อีเนี่ยสั้นเนาะอีเนี่ยยาวต่อไปดูบรรทัดที่สามสิอือ อือ อือเนี่ยจะออกเสียงสั้นอือจะเป็นเสียงยาวนะคะอุอูเอเอ แอะแอ โอโอ ออเออเอออ้าวการสังเกตลมเวลาที่เราออกเสียงก็ได้ลูกถ้าเวลาที่เราออกเสียงสระเสียงสั้นเนี่ยมันจะเหมือนลมลมในปอดเราที่ที่เราเปล่งเสียงออกมาเนี่ยเปล่งลมออกมาเนี่ยมันจะโดนกักไว้ใช่ไหมคะอะ อี อึ อุเอะแอะนักเรียนลองออกเสียงดูนะคะอะ เวลาที่เราออกเสียงสั้น นะคะ เราหายใจเข้าแล้วเราออกเสียงออกมาเนี่ย ลมหายใจเรามันจะเหมือนถูกกักไว้นะคะ แต่ถ้าเวลาเราออกเสียงสระเสียงยาว ลมหายใจเรามันจะลากยาวไปเลยนะคะ อย่างเช่น R E U U A แอ แต่ถ้าเทียบกับเสียงสั้น อะ อิ อึ อุ เอ แอ อันนี้จะออกเสียงลำบากหน่อยนะคะ จะหายใจยากนิดนึงนะคะอ่ะทีนี้เรารู้จักสระเดี่ยวแล้วนะคะ ตารางนี้ก็อย่าลืมจดลงในสมุดนะลูก อย่าลืมคลิปวิดีโอนี้เรามีงานนะคะ อ่ะคุณครูจะสอบท่องสระทั้ง สามสิบสอง เสียง อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งครูนะคะ ส่วนตารางนี้ก็ให้จดลงในสมุดนะลูกอ่ะ อ่าทีนี้สระประสมและสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย รับชมกันต่อใน อี พี ที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะลูก